คนด้วยตอนนี้เราก็มาอยู่ในแมปพิงกี้นั่นเอง ซึ่งวันนี้เราก็จะมาเล่นใน อี พี สองกัน ยูฮู เราจะมาเก็บเหรียญข้างล่างตรงนี้ นี่ เราก็จะเก็บไปซื้อตัวละครมาเริ่มกันเลย อืม ควรเลือกด่านไหนดี สักครู่นะ อ้าวด่าน chapter นี้ แล้วก็บอทดีกว่า นี่ มีสี่คนพอดีอ่ะ ขอบอทได้ไหมอ่ะ ลองดู โอเคบอท งั้นเราลองมาเล่นกันเลย <laughs> อันนี้เป็นแมป อ่า อะไรนะ อ๋อ เป็นแมปสถานีตำรวจ โอเค เราไปเริ่มกันเลย โอ้ ยังไม่เคยเล่นด้วยนะเนี่ย แบบนี้ ต้องลองดูก่อนแล้วกัน เปิดประตูให้ ให้เยอะ เราลองลงไปชั้นล่าง ตรงนี้มีอะไรไหม ไม่มี แล้วตรงไหนมีอะไรอีก ตรงประตูย่อยนี้มีอะไรไหม ต้องใช้ไม้ ใครมีไม้มั่ง ใครมีไม้ขอหน่อย กุญแจสีส้มก็มี เอาล่ะ เราก็จะช่วยกันหาทางออกจากสถานีตำรวจที่นี่ โอ้ กุญแจสีฟ้าดูเหมือนจะต้องใช้ตรงนี้ไข เฮ้ย กุญแจสีแดง red key ตึ๊บ เอาไปไขตรงไหนอ่ะ โอ้ พิงกี้มาแล้ว เร็วนี่คือสถานีตำรวจ โอ้ไม่นะ แย่แล้ว วิ่ง เอาล่ะ ตอนนี้เราควรลงไปชั้นล่างก่อน แล้วก็กลับไป มอบ โอ้ ตรงนี้มี orange key เราควรจะไปก่อนตึ๊บ โอเค orange key อยู่ตรงนี้ โอ้ เราควรหมอบก่อนนะ โอเค โอ้ โอเค ยอดไปเลย นี่คือทางลัดทางที่เราจะมาได้ แล้วก็กุญแจสีม่วง ใครมีช่วยบอก โอเค เราต้องไปเอากุญแจ ที่เหลือ อยู่ชั้นล่าง ก็คือ red key นั่นเอง ดูทางด้วยว่าจะสะดวกหรือเปล่า น้องหมูอย่ามาทางนี้นะจ๊ะ ไม่ได้ โอเค กลับทางนี้ ตึ๊บ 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 ขึ้นมา แล้วก็ ทางไหนว่าง เราต้องกลับไป กลับไป กลับไป เดี๋ยวเข้า น้องหมูอยู่ชั้นล่าง แต่ก็ได้ช่วยดีอ่ะ มันดักไว้ อ๋อ ลืมไป มันอยู่ห้องนั้น เราก็มาห้องนี้ได้ Red key ต้องไปไขตรงไหนอ่ะ ต้อง ดู เฮ้ย นี่นี่ น้องหมูอยู่ข้างบนไหม โอ้ Oh no หรือว่า red key น่าจะไขไปแล้ว เหลือแค่ green key ก็คือกุญแจเขียว กุญแจเขียว อ่าสองอันนี้ได้ไปแล้ว น่าจะใช่นะ วิ่ง ขึ้นข้างบน อุ้ย ทำไม อึ๊บ ตามลงไปตึ๊บ ฮะ โอเค ในคุกต้องใช้ ต้องเอาไม้ทุบ จะทุบยังไงเนี่ย ต้อง ใครมีค้อนมั่ง เมื่อกี้เราเห็นแวบๆว่ามีคนมีค้อน น่าจะต้องไปเอาตรง เฮ้ย ใครมีไขควงอะมาไขก่อนดิ อึ๊บ อึ๊บ โอเค เราไปหาทางลัดทางอื่นปั๊บ โอเค ซึ่งตอนนี้ เรา อ๋อ นี่ไง ค้อน เราต้องเอาค้อนไปทุบในห้องคุกนั่นเอง ดูเหมือนเราจะต้องกลับไป หาเจ้าหมูอีกครั้งหนึ่ง โอ้ ซึ่งมันมาแล้วทุกคน ตอนนี้ต้องต้องเข้าถึงสเต็ป ปิดประตู เอ่อ เราจะรอมันไหม ยังเนาะ เอาล่ะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย